ถ้าสมมตินาดามองว่าเฮ้ยนาดาขายแค่การ์ดแต่งงานและของชำร่วยอะตอนนี้ passion นาดาหมดแล้วนะเพราะว่าธุรกิจคือมันแข่งขันกันสูงแล้วคนจากเดิมที่เอาการ์ดจำนวนเยอะมาเอาการ์ดจำนวนน้อยแต่นามองว่าจริงๆแล้วเราเป็นตัวแทนของการส่งมอบความสุข ความขอบคุณความห่วงใยให้กับลูกค้าเพราะฉะนั้นก็เลยมองเห็นว่าธุรกิจนาดาสามารถที่จะไปในแนวทางอื่นๆได้อีกมากมายโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องยึดติดกับสิ่งที่เคยมีอยู่ The Idea Essential ของเราเนี่ยทำธุรกิจเกี่ยวกับ Happiness of Giving มันคือความสุขที่เราได้ส่งมอบความรักความขอบคุณความห่วงใยเนี่ยผ่านสามธุรกิจหลักของเราที่เกี่ยวกับ Love Live Lifestyle and Design Love ก็คือในส่วนของช่วงของเรื่องความรักต่างๆ Live คือการลาจากแล้วก็ Lifestyle and Design ของใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็มีการออกแบบ Logo Packaging ด้วยค่ะก็ธุรกิจเราเนี่ยจริงๆเริ่มต้นนาดาเนี่ยมาเป็น generation ที่สองละเริ่มต้นมาประมาณสัก สี่สิบถึงสี่สิบห้า ปีแล้วค่ะตั้งแต่รุ่นคุณแม่คุณพ่อทำมาก็คือทำมาจากร้านเล็กๆที่อยู่ตรงพาหุรัตน์นะคะก็มาจากร้านการ์ดและของชำร่วยต่างๆแล้วเราก็ค่อยๆแตกหน่อเติบโตธุรกิจนี้ออกไปค่ะ นาโตออกมาแล้วก็โตมาอยู่ในถนนพาหุรัตน์แล้วก็นิทานก่อนนอนก็คือพ่อจะบอกว่าเนี่ยล้มลุกคลุกคลานมายังไงสร้างธุรกิจเป็นแบบไหนอะไรยังไงแล้วคือมันอยู่ในสายเลือดเราก็คือตอนแรกทำมาจากร้านการ์ดแต่งงานและของชำร่วยก็คือย้อนเวลาไปประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ ปีก่อนการ์ดมันจะเป็นการ์ดสีทองการ์ดสีแดงที่มีปั๊มฟอยล์ทองประมาณมีหงส์มีมังกรต่างๆก็คือเราทำธุรกิจตรงนั้นเนี่ย เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันไม่ใช่ละถ้ารุ่นของเรามันจะต้องมีการออกแบบดีไซน์เข้าไปแล้วก็เลยปรับเปลี่ยนรูปโฉมการ์ดเนี่ยให้เป็นลักษณะของการ์ดที่สามารถออกแบบได้ทำ custom made ได้ถือว่าเป็นการปรับเปลี่ยนยุคของการ์ดแต่งงานและของชำร่วยไปอีกในจุดจุดหนึ่ง เรามีการสร้างแบรนด์ค่ะทำแบรนด์ทำความเชื่อถือให้น่าเชื่อถือแล้วก็ที่สำคัญคือโลโก้ของเราเนี่ยจะอยู่บนการ์ดแต่งงานเขาแล้วเขาเห็นคุณภาพงานเราเขาเห็น service งานเรามันเป็นธุรกิจการ์ดแต่งงานมันเป็นธุรกิจที่ใช้ครั้งเดียวจริงๆแต่เป็นธุรกิจที่บอกต่อสู่พี่น้องเพื่อนฝูงต่างๆเพราะแต่ละคนก็แบบเอ๊ะไม่รู้จะแต่งงานทำอะไรยังไงก็จะถามญาติพี่น้องถามเพื่อนฝูงก็เลยมีการบอกต่อให้เขารู้สึกเชื่อใจในแบรนด์เราแล้วพอเขาเข้ามาปุ๊บเรามีเรามีการอธิบายเขาเขาก็เกิดความประทับใจแล้วก็บอกต่อตรงนั้น การแต่งงานเป็นด่านแรกเพราะเป็นสิ่งสิ่งแรกเลยที่จะทำให้ทุกๆคนรู้ว่าเฮ้ยเราจะมีงานมงคลเกิดขึ้นนะอยากให้ใส่ตัวตนของเขาเข้าไปอยากให้ตั้งใจในการทำการ์ดแต่งงานเพราะบางคนก็บอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวได้แล้วทิ้งแต่มันไม่ใช่มันคือการให้เกียรติแขกที่จะมาร่วมร่วมงานของเราเพราะฉะนั้นการ์ดแต่งงานและของชำร่วยมันคือหน้าตาเรามันคือเกียรติของเราที่เราอยากที่จะเรียนเชิญเขา นะคะ คือต้องบอกเลยว่าธุรกิจเนี่ยธุรกิจการแต่งงานตอนนี้เป็นธุรกิจ sunset ก็คือเป็นธุรกิจที่แบบมันไม่หอมหวนเหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนเนี่ยเคยทำการ์ดหนึ่งใบอะแขกพันคน สามพัน คน ตอนนี้ไม่ละ ตอนนี้นี่สามร้อยคนนี่ก็โอ้โห เยอะแล้วนะ ตอนนี้มาร้อยคน สองร้อยคน และยิ่งมีดิจิตอลเข้ามาเนี่ยมันแข่งเรื่องราคาค่อนข้างมาก เราก็เลยมองตัวเรา เรา define ตัวเราใหม่ เราไม่ใช่คนที่ทำการ์ดแต่งงานและของชำร่วยเท่านั้นละ เราเป็นคนที่ส่งมอบความสุข เหมือนกับเป็นตัวแทน เป็นสัญลักษณ์บางอย่างที่ที่มีที่มีความสุขในการส่งมอบออกไป เราเห็นว่าของชำร่วยหนึ่งชิ้น ถ้าสมมติผูกริบบิ้นสีชมพู มันคือของชำร่วยในงานมงคล ผูกริบบิ้นสีดำ มันคือของชำร่วยงานศพ ถ้าผูกริบบิ้นสีทอง มันคือของพรีเมียม และเห็นโอกาสตรงนี้ค่อนข้างเยอะมาก อย่างเช่นในช่วงของโควิดนะคะ ก็คือธุรกิจงานแต่งมันไปไหนไม่ได้ เราเอาเจลแอลกอฮอล์ขึ้นมา เราหา packaging เรา sourcing เก่งเรารู้ แล้วเราก็พยายามสร้างมูลค่าให้กับมันตัวเจลแอลกอฮอล์เนี้ยอีกหน่อยมันเป็นของชำร่วยงานศพก็ได้ เป็นของชำร่วยงานแต่งก็ได้ แต่เรามาใส่มูลค่า packaging นู่นนี่นั่นทำให้เป็นของพรีเมียมของขวัญในวันปีใหม่ ก็ให้ลูกค้าได้เหมือนกัน สมมุติว่าลูกค้าตามหาของชำร่วยงานศพ ลูกค้าเริ่มถามว่ามีพวงหรีดไหมคะ มีพวงมาลัยไหม แล้วมี snack box ไหม คือเรามองเห็นว่าลูกค้า request พวกนี้เฮ้ยบางอย่างเราทำได้นี่ แล้วมันทำด้วยไม่ยาก เราสามารถเอา skill บางอย่างที่เรามีเนี่ยสามารถแตกเป็นธุรกิจตรงนั้นได้แล้ว หรืออีกธุรกิจหนึ่งก็มันมาจากสินค้าเองอาจจะเป็นความชอบส่วนตัวอย่างเช่นเวลาเจอผ้าพันคอเฮ้ยสวย ตอนแรกก็ตั้งใจเอาผ้าพันคอมาขายลูกค้าทั่วไป ปรากฏไปไปมาเฮ้ยจริงๆแล้วอะเราเก่งในการทำของขวัญนี่ ก็เลยเอาผ้าพันคอจัดทำเป็นของขวัญ ล่าสุดเอาผ้าพันคอทำเป็นพวงมาลัยขายในโอกาสวันแม่ก็เป็นของขวัญได้เหมือนกัน ก็คือมันมาจากสินค้าที่เราเห็นเราชอบ แล้วมันบวกกับดีไซน์ มันบวกกับทีมของเราที่แข็งแกร่งในส่วนของการสร้างเพิ่มมูลค่า ก็ได้เป็นอีกธุรกิจหนึ่งที่ทำออกมา โดยที่แกนหลักของเรายังอยู่ก็คือการส่งมอบความสุข ความห่วงใยความขอบคุณให้กับลูกค้าผ่านทางสินค้าของเราค่ะ โดยมีงานดีไซน์ที่แข็งแกร่งเป็นตัวช่วยเสริมจริงๆการดิวกับพ่อแม่มันคือศิลปะนะคะ มันจะต้องรู้ว่าแบบบุคลิกพ่อและแม่เป็นอย่างไร ถ้าเราแรงใส่พ่อแม่เนี่ยเขาก็จะถอยออก แต่คือนาดาเป็นคนที่ค่อนข้าง compromise นะดูว่าแบบตอนนี้นะเป็นจังหวะดีที่คุยกับพ่อนะ มีพี่สาวที่คอยชนทุกสิ่งอย่าง แต่นาดาจะเป็นคนที่แบบคอยคุยคอยดีลกับพ่อแม่ทำยังไงก็ได้ให้สิ่งที่เราต้องการเนี่ยเขาสามารถที่จะ deliver ตรงนั้นให้ได้ มันต้องใช้จังหวะเวลาแล้วมันต้องอาศัยลูกอ้อนเล็กๆแล้วมันต้องอาศัยหลายๆอย่างที่จะให้พ่อแม่เนี่ยค่อยๆวางใจให้เราเพราะว่าเวลาเราทำธุรกิจของพ่อแม่เราอาศัยเครดิตพ่อแม่ด้วยเหมือนคล้ายๆกับเราอาศัยบุญบารมีพ่อแม่ในการทำธุรกิจของเราให้เจริญเติบโตมากขึ้นก็ทำยังไงให้เขารู้สึกเชื่อใจและวางใจตรงนั้น มันไม่ใช่วันสองวันแล้วสามารถที่จะเปลี่ยนพ่อแม่ได้มันใช้เวลาเป็นปีเหมือนกันค่ะ แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ยากขนาดนั้น ในการทำ ทำยังไงก็แล้วแต่ที่เราต้องให้เกียรติคนรุ่นเก่าและคนรุ่นใหม่สามารถทำงานร่วมกับคนรุ่นเก่าตรงนั้นได้อย่างดีนะถือว่ามันเป็นศิลปะอย่างหนึ่งที่เราจะต้อง จัดการดูแลกับมันให้ได้จะบอกว่าคนรุ่นแม่เนี่ยถึงแม้บางอย่างจะช้าจะไม่ทัน กับยุคสมัยนี้ในช่วงเวลานี้อาจจะยังไม่ทันในเรื่องของโซเชียลมีเดียต่างๆแต่เราเชื่อว่าเขาพร้อมที่จะเรียนรู้แล้วเขาก็เป็นคนที่เหมือนกับแม่วางใจเราสามารถวางใจเรื่องเงินได้ดีมากกว่าคนรุ่นใหม่ๆที่แบบเข้ามาห้าปีหกปีสักพักก็ออกเรามองว่าเวลาเราสัมภาษณ์คนเอาคนเข้าองค์กรนะเคมีบางอย่างเขาต้องคลิกกับเราคือเขาต้องมีความอ่อนน้อมเขาต้องเป็นคนที่แบบ เป็นคนน่ารักคนดีอย่างหนึ่งแล้วเราเชื่อว่างานจริงๆพัฒนาได้แล้วเขาก็พัฒนางานตรงนั้นได้ได้อย่างดีและเราเชื่อว่าจริงๆแล้วอ่ะองค์กรเป็นอย่างไงอ่ะมันมาจากตัวผู้นำผู้นำเองหรือนาดากับพี่สาวอ่ะนาดาจะคุยกับใครค่อนข้างที่จะให้เกียรติกับ กับผู้ใหญ่ที่เราคุยด้วยหรือแม้กระทั่งเวลาที่เราดูแลแม่ทรีตแม่คือเขาก็จะเห็นว่าแบบเฮ้ยผู้นำองค์กรเป็นอย่างนี้แหละก็คือค่อนข้างที่จะให้เกียรติผู้ใหญ่เพราะฉะนั้นมันไม่มีทางเลยที่เด็กรุ่นใหม่จะไม่ให้เกียรติผู้ใหญ่หรือคนเหล่านั้นมาก่อนเพราะเราค่อนข้างให้เกียรติเขาคนที่ทำงานคนที่มาใหม่ก็ต้องให้เกียรติคนเหล่านั้นด้วยเช่นกัน นั่นแหละว่าทุกธุรกิจเองมันขึ้นอยู่กับใจมันขึ้นอยู่กับว่าเราสนุกกับสิ่งที่เราทำหรือเปล่าและถ้าเป็นเจ้าของเองเนี่ยเราพยายามใส่ตัวตนของเราอ่ะไปในธุรกิจธุรกิจนั้นแล้วพอเราสนุกกับงานเราเห็นเห็นสิ่งที่เราทำเนี่ยด้วยความรักแล้วอ่ะเราจะมีพลังงานดีๆส่งมอบให้กับทีมงานของเราก็ส่งต่อไปให้กับลูกค้าของเราสิ่งที่เราทำคือเราไม่ยึดถือว่าตัวตนของเราเนี่ย ให้ขายสินค้าบริการแค่นี้เท่านั้นแต่เราพยายามที่จะมองเหมือนกับ define ตัวเราธุรกิจของเราให้มันกว้างขึ้นเพื่อหาโอกาสใหม่ๆเข้ามาหาธุรกิจของเราได้มากขึ้นโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องยึดติดกับสิ่งที่เคยมีอยู่ไม่จำเป็นต้องยึดติดกับความสำเร็จดั้งเดิมแต่เราไปดูดีกว่าว่าโลกมันเปลี่ยนแปลงไปยังไงโลกมันหมุนไปเร็วมากเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหมุนตามให้ทันค่ะ